ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้กลับมาอยู่ผมเหมือนเดิม Getkung Jamaka นะครับก่อนอื่นเลยก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะเพื่อนๆ ก็วันนี้นะครับจะมาพูดถึงเกมคอนโซลนะครับ PlayStation ห้า เพื่อนๆตอนนี้มีการเปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็มีการเคาะราคานะครับแล้ววันวางขายนะเป็นที่เรียบร้อยครับว่าเครื่องไหนราคาเท่าไหร่นะครับสเปคเป็นยังไงครับเดี๋ยวฟังในคลิปนี้คลิปเดียวจบเลยครับเพื่อนๆโอเคติดตามชมกันเลย เปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเครื่องคอนโซลจาก Sony นะครับนั่นคือเครื่อง PlayStation ห้า ครับถือเป็นความก้าวหน้าครั้งสำคัญนะครับของวงการวิดีโอเกมของคนทั่วโลกเลยนะครับเพื่อนๆ ก็ใครที่เคยเห็นอ่า PlayStation ห้า ผ่านตามาบ้างนะเพื่อนๆก็จะเห็นว่าเครื่องมีสีขาวนะเพื่อนสลับกับสีดำเนาะแล้วก็จะมีแถบสีน้ำเงินนะครับเป็นแถบไฟสีเนาะสวยงามมากๆเลยเดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกสเปคนะครับแล้วก็ จะมาบอกว่าราคาเท่าไหร่นะครับแต่ละรุ่นเนาะแล้วก็จะบอกว่ามีเกมอะไรบ้างนะครับที่อ่าพร้อมให้เล่นนะครับวันเปิดตัวนะเพื่อนโอเคเดี๋ยวไปติดตามชมกันเลย เราจะมาพูดถึงสเปคนะครับของ PlayStation ห้า นะครับที่กำลังจะวางขายเร็วๆนี้นะครับเพื่อนๆ ก็สำหรับ ซี พี ยู นะครับจะเป็น ซี พี ยู แปด เอ็กซ์ Zen สอง นะครับก็จะมีความเร็ว สามสิบห้า กิกะเฮิรตซ์ นะครับเพื่อนๆซึ่งจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพนะครับของการดึงกราฟิกออกมานะครับและรายละเอียดที่ดียิ่งขึ้นนะครับเพื่อนๆสำหรับฮาร์ดดิสก์นะครับหรือหน่วยความจำภายในนะครับมาแบบ SSD นะเพื่อนๆนะอาจจะมีความจุเริ่มต้นที่หนึ่งเทราไบต์นะครับเพื่อนๆอ่าหนึ่งเทราไบต์นี่คือเริ่มต้นนะครับสามารถอัปเกรดขึ้นไปได้อีกนะเพื่อนๆ สำหรับแรมนะครับของ PlayStation ห้า ครับให้มาถึง สิบหกกิกครับเพื่อนๆเป็น ดี ดี อาร์ หก นะครับตัวใหม่ล่าสุดเลยนะเพื่อนๆนะ แล้วสำหรับ PlayStation ห้า นะครับรองรับการรันภาพแบบ สี่ เค นะครับคมชัดสุดๆไปเลยครับเพื่อนๆสำหรับ PlayStation ห้า ตัวนี้ครับยังมีระบบ backup นะครับที่จะใช้เล่นเกมจาก ps4 ได้อีกด้วยนะเพื่อนๆก็ใครที่เล่น ps4 มาเกมเยอะแยะมากมายนะที่ซื้อไว้นะครับก็สามารถนำมาเล่นได้บน PlayStation ห้า ตัวนี้เลยครับ ก็จากข่าวนะครับที่ Sony เขาประกาศมานะครับว่า PlayStation ห้า นะครับจะวางขายเมื่อไหร่นะครับวันวางขายก็คือวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะเพื่อนๆแล้วในวันที่วางขายนะครับจะมีทั้งหมดสองรุ่นนะเพื่อนๆอ่าสองรุ่นนี้แตกต่างกันยังไงรุ่นแรกนะครับใส่แผ่นไม่ได้ครับอีกรุ่นหนึ่งใส่แผ่นได้นะเพื่อนก็ราคาก็จะแตกต่างนะครับใส่แผ่นไม่ได้นี่คือเล่นผ่านฮาร์ดดิสก์นะเพื่อนนะถ้าใส่แผ่นได้ก็คือเล่นได้ทั้งสองระบบนะครับผ่านฮาร์ดดิสก์กับใส่แผ่นเนาะทั้งสองระบบเลยแล้วก็ราคาก็จะต่างกันด้วยรุ่นใส่แผ่นไม่ได้ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะเพื่อนนะแล้วรุ่นที่ใส่แผ่นได้ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะเพื่อนนะแต่ว่าผมว่าอ่าตอนแรกๆราคาคงจะโดดขึ้นไปประมาณ สองหมื่น นั่นแหละผมว่านะ ราคาเปิดตัวเนาะโอเค ก็ผมจะมาแนะนำเกมนะครับ Exclusive นะครับของ PlayStation ห้า นะครับที่ไม่ควรพลาดเลยนะครับถ้าหากใครจะซื้อนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปชมกันครับว่ามีเกมอะไรกันบ้างนะเพื่อน เกมแรกนะครับเพื่อนๆ เอาใจคนชอบรถกันหน่อยครับเพื่อนๆ เป็นเกมภาคต่อครับแนวแข่งรถนะครับ อย่างเจ้า จี ที เจ็ด ครับเพื่อนๆ สำหรับเกมนี้นะครับ เจ้าของคือ Sony นั่นเองครับ โดยภาคนี้ครับมีการอัปเกรดนะครับให้ตัวเกมนะครับมีความน่าเล่นมากยิ่งขึ้นครับเพื่อนๆ และแน่นอนครับว่าถ้าผสมกับจอยใหม่นะครับของ PS5 นะครับมันจะทำให้เกมนี้นะครับสมจริงขึ้นแบบสุดๆเลยนะครับเพื่อนๆ เกมที่สองครับเพื่อนๆ Horizon ครับ เกมนี้ทำให้ใครหลายๆคนนะครับต้องเสียเงินนะครับเพื่อซื้อ playstation มาเล่นนะเพื่อนๆนะ ในคราวนี้ครับ PlayStation ห้า ก็มีภาคต่อนะครับของเกมนี้ออกมาตามคาดนะเพื่อนๆ แล้วเกมนี้นะครับเพื่อนๆ เป็นเกมที่รีดนะครับประสิทธิภาพนะของเครื่อง PlayStation โดยเฉพาะเลยนะเพื่อนๆ เพราะงานภาพนะครับมีร้อยผมให้ร้อยเลยเพื่อนๆจริงๆครับ แล้วเนื้อเรื่องนะครับของเกมนี้นะครับเข้มข้นสุดๆครับเพื่อนๆ ยังไงใครที่จะซื้อ PS5 นะครับ ยังไงก็ต้องมีเกมนี้ไว้ครอบครองครับเพื่อนๆครับ มาถึงเกมสุดท้ายนะครับเพื่อนๆ Project Athia ครับ เป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่สาวก Final Fantasy ครับไม่ควรพลาดเลยครับเกมนี้ เพราะว่าเป็นผู้พัฒนาเดียวกันนะครับเพื่อนๆ ดังนั้นนะครับรับประกันได้เลยนะครับว่านี่เป็นอีกหนึ่งเกมครับที่น่าจับตามองมากๆครับใน PS5 นะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำ PlayStation ห้า นะครับ ที่กำลังจะวางขายในบ้านเราเร็วๆนี้ครับเพื่อนๆ เป็นการประกอบการตัดสินใจให้กับเพื่อนๆนะครับ ได้ไม่มากก็น้อยนะครับเพื่อนๆ ก็คลิปนี้เป็นประโยชน์ใครนะครับ ก็ฝากกันกดไลค์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับเพื่อนๆ ขอบคุณนะครับทุกคนที่เข้ามาดูครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับ